เม็ดเงินมาขอกินกล้วย <laughs> เม็ดเงินมาขอกินกล้วย ทำไมอ่ะ เดี๋ยวค่อยกินตัวเองน่ะ ไปพรรษา เอ้า จะมานอนอยู่นี่ทำไมอ่ะ ดูเม็ดเงิน อร่อยไหมลูก หืม อร่อยไหม หมามังสวิรัติ นานๆเขาก็แวะมา แต่ส่วนมากก็จะมา แทบทุกวันน่ะ วันไหนมีกล้วยให้กินก็ มีผลไม้ ขอให้เป็นผลไม้ กินหมด ชอบ ไป คุณชายไปหากินข้าว กินข้าวเลยลูก ไปลูก ไปพี่ล็อกอ่ะ พี่ล็อก ไป ไปกินข้าวไป ลูก มา มาเร็ว มาลุกขึ้น โอ้ย พูดภาษาอะไรอ่ะ เอาบอกให้ลุกขึ้น ไปกินข้าว ไอ้หน้าดำ ไอ้สีน้ำตาลไหม อ้าว พี่มันก็มา <laughs> มารอ ให้ไปเลี้ยงข้าวแล้ว สี่โมง สี่โมงเย็นนะ สี่โมงกว่าๆเนี่ย มานั่งรอกันแล้ว ต้องไปเลี้ยงข้าวเขา ไปลูกไป ไหนพี่ร้องขอมือกัน ขอมือกันดิ ขอมือกัน มา มาขอมือกัน ขอมือกัน แม่ขอมือกัน ขอมือ ไปข้างนี้ <laughs> ทำตาม หิวข้าวอะสิ ไม่งั้นไม่ทำแล้วเนี่ย ไอตัวแสบนะ อืม ไปไป ไปไปไปกินข้าวกัน แน่ อย่าไปชกเขาอีก พรรษา เก่งเหลือเกินนะแก หิวข้าวเหรอลูก หิวข้าวเหรอ พี่ล็อกอะรักน้อง แต่น้องเนี่ยดูดิ จ้องจะตบเขาแล้วเนี่ย จ้องจะตบเขาแล้ว โอ้ เก่งเก่ง พรรษาเก่ง เก่งหลาย ไปลูกไป ไปกินข้าวกัน พี่ล็อก แซลมอน กินข้าว อันนี้น้องพรรษา อร่อยไหมลูก กินข้าวกับปลาทูครับ กินดิ้งกินกว้างนะล็อกน่ะ นี่นั่งดูไม่กินหรอกข้าว กินแต่ผลไม้ เม็ดเงิน กินข้าวอิ่มแล้วอาการประมาณนี้ นอนให้เกลื่อนหน้าบ้าน เอ้าหาวเหรอลูก หาวเหรอพรรษา <laughs> อันนี้น้องหลง น้องเม็ดเงินน้องหลงมา อ่ามีตัวหาวหาว พี่มาด ทำอะไรผิดเนี่ย น้อง พี่มันล่ะลูก นี่ดิ โอ้ยมีแมวสองตัว มีแมวสองตัว กวนเขา ไปกวนเขากวนพี่มัน โอ้พี่มันแมวเลย น้องกวนเหรอ ละเนี่ย นี่กันจะกินข้าวอ่ะ กินข้าวแล้วมานี่ ไหนพรรษานะ ไหนมาหาแม่ไหน พี่ล็อกมานี่ พี่ล็อกมานี่ขอมือหน่อย มาแล้วมาขอมือหน่อย มาขอมือกัน เอ๊ะขอมือ ขอมือกัน